มาไลฟ์เล่นเกม Roblox แบบ Bed Wars กันนั่นเองนะ ผมขอเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ไป ผมจะเล่นเป็นโหมด เอ่อ มันคืออะไรนะ Lucky Block เออบน Lucky Block นั่นเองนะ แต่ยังไม่มีคนดูนะครับมาดูไปก่อนว่าใครจะเป็นคนดูไหม เพราะว่าผมไลฟ์ test test ทุกคนจะเห็นว่าผมไลฟ์ test ไปครั้งหนึ่งมีคนดูด้วย เออ ตบมือหน่อย เย้ อันนี้ก็รอดูไปนะครับว่าจะมีคนดูไหม ปกตินะ ดูว่าช่อนเล็กๆยัง มาดูแล้ว ผมมาครับ ว้าว ขอบคุณมากนะครับฟู เอาเอาเอาเด้งอีกไอ้เหี้ย โอเค ในทีมโอ้ย และอีกู ผมจะเล่นเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วกันนะ ผมชอบมุมมองมุมมองบุคคลที่หนึ่ง เพราะ ก็จะแคมป์ไปยาวเลยนั่นเองนะ เออเราก็จะยืนแคมป์มาแบบนี้นะครับ การแคมป์ที่ถูกต้องนะ ผมจะเอาเพชรให้ถึงเจ็ดสิบก่อน นะครับ อืมแปดสิบแล้วอ๋อ มัวแต่ ปรับ ครับแดงเจอร์นั่นเองนะ ครับแดงเจอร์เสร็จใช่ไหมแล้วก็ไป เจ็ดสิบโอเค แล้วเราก็จะไปอัปเกรดเกาะอีกนะ คือถ้าตอนเที่ยงๆผมอาจจะมาไลฟ์อีก แล้วผมก็จะเล่นกับเพื่อนนั่นเองนะ ไม่รู้ว่าจะเล่นแบบอะไร ผมอาจจะเล่นแบบนี้ไม่ก็ไปเล่นแบบอื่นนะ หรือถ้าตอนดึกๆประมาณหนึ่งทุ่มสองทุ่มเนี่ย ก็ไม่ดึกมากนะ ตอนนั้นอ่ะ ก็ผมก็จะไลฟ์ไม่ อาจจะไลฟ์ไม่ครับก็ได้นะ เออ เอา เอาเรื่องปัจจุบันก่อนอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป อนาคต หลายครั้งแรกเราก็ต้องเลิกลักกันหน่อย ผมก็จะไปเอา จะไปเอาเพชรมาพัฒนาบ้านเมืองเองนะ ผมได้อะไรด้วย เมื่อกี้ผมได้อะไร ว้าวว่าไง โอ้เฮลโบกระเป๋าหรือ กระเป๋าเหรอวะ คืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไร ให้ใครดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืม เอ้ย ใครดูการไลฟ์นี้อยู่ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยแล้วกันนะ ไม่กดจะไปสักอยู่ที่ว่าเลย เราต้องวางแบบชาญฉลาด คือเขาก็กระโดดแบบนี้ใช่ไหม อ่า กูก็วางตรงนี้เลยสิครับ เฮ้ย เอาปะล่ะ มา ตาย เออ โอ้โห แม่งมาเติมอ่ะ มันยังไม่ใช่ช็อตบู๊มึง อย่าเพิ่ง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 มันไม่ใช่ช็อตบู๊มันต้องช็อตบู๊แบบตึงๆเลย เศร้าหมดอีก ไม่ใช่สิอุ้ยเกิดแล้วเกิดตอนหน้ากูเลย ขอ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  วูดปืนแคนนอน มาเป็นกระบอกจังหวะนี้ มา ออกเออฮิมแคนนอน มันน่าจะหาคนยิงแหละมั้งนะ เกมพลิกอะไรไม่รู้โดยไม่สลอง อุ้ยถ้าเพื่อนเลยมาสมทบนะเลยจังหวะนั้นน่ะเก็บหมดแบบไม่สนลูกใคร เดี๋ยวจะดูเวลานั้นอีกทีนะผมจะโพสต์ลงหนึ่งคุณผู้ชมว่า จะไลฟ์กี่โมงนั่นเองนะ ก็ประมาณประมาณประมาณนี้ เออใครอัปเดต generator สองเลยว่าโคตรตึงอ่ะ สุดยอดเลยเพื่อนอัปเกรดอย่างดี อะไรเพื่อน มองหน้าหาเรื่องเลย อะไรอะเบสอารัม อัพส่งสัญญาณเหรอ ว้าว perfect โอ้ร้อยยี่สิบไปด้วยกูดูเพลินกูยินเพลินไปเลย <coughs> วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยว เวลาเราโอ้ยเอ้ยใครเจ๋งวะใครเจ๋งมาดิ เออมาดิมาดิโอ้ โอ้หนีโอ้มาทำไมวะจะหนีเนี่ย เบื่อว่ะ มันก็ยังไม่หนีร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นอยู่ มามาสู้กัน อย่าเพิ่งออกสิมันยังมันยังไม่จากกูเลยทุกคนมาดูผมหน่อย โอเคไม่โดนไอชิบหาย โอ้โหแล้วกี่แบบอัน แต่เขารู้ว่าได้อะไร กูได้ปรสิตสี่ตัวเลย คืออะไรวะเนี่ยพาราไซต์เหรอ <coughs> ทำอะไรได้วะตัวเมื่อกี้จะบอกหน่อย lucky airdrop นั่นไง lucky airdrop ลูกไฟมา อยากได้ลูกไฟดินแหละ จะเอาไปพีชีพ กูโดน lucky block โอ้โห <coughs> สายตากูเป็นไรนี่ เดินเอา lucky block กู โอ้มีการตัดขาด <coughs> โทษทีพี่ยังมีเยื่อใหญ่ อะไรอู้ได้ cannon เอาไปพัฒนาบ้านเมืองนี่หว่า ขอเอา lucky block ตรงนี้ไปพัฒนาบ้านเมืองหน่อยนะ ก็คนเขาอยากได้อ่ะ ว้าวได้ไปพัฒนาบ้านเมืองอย่างดีเลย ทำไม่ได้ไหมเนี่ย ไอ้เชี่ยโอ้ดีนะเป็นน้ำโมโหไม่งั้นกูตกแล้ว ไอ้บ้าเอ้ยแม่ง ของอะไรวะเนี่ย เออเอาไว้หนีอ่ะ ก็มันพุ่งได้เห็นเอาไว้หนีโอ้โห ฟ้าวโอเคงั้นเอาเอาตรงนี้ออกไปอยู่ตรงนี้แล้วกัน โอ้แต่ในนี้มันพังแล้วเหรออ๋อมันคือ skill cooldown เฉยเปล่า เฮ้ย cannon น่ะรู้จัก cannon เปล่า ชุดมรกตไอเชียกูไม่ไหวหรอก ก็เหนื่อยบ้างนะคะโอ้ได้ของได้ของดีซะด้วย perfect nice เออ The Diamond Guardian has appeared อะไรช่างมันเถอะ เฮ้ย กูมีปืนใหญ่เลยนะเว้ย ไกลขนาดนั้นใช่เหรอวะ ยิงมาเลยลูกพ่อ มันยิงไงวะ ไอ้เหี้ยโคตรกาก เฮ้ย zipline เฮ้ย เช็ดแค่โคตรตึง มี zipline ด้วย เอา diamond ไหมกู ตายซะ เออได้สาม diamond ยังดีวะ zipline กลับเด้ ว้าว ฟอบมึงอู้ โอ้วชิสโอ้แมน ของดีเลยนี่ว่าปัง บล็อกไม่หายด้วย อ่ะขอลองของหน่อย อยากได้อยากลองของ มา ปัง ไม่เห็นมีอะไรเลย ใจเย็นเออ เย็นอยู่เฮ้ยโจ เฮ้ยผู้หญิงใจดีที่เพื่อนไหมนี่ ไอ้เฮ้ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วบูเลยบูเลย กลัวอะไรอะไปเลย เอ้ามันไม่มาเหรอโอเค ยิงไป ยิงไป มีแค่คนเดียวเองเออเออ คนเดียวอะไรมันอยู่สี่คน ครับ เออ ไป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  ดูพี่อ้ว